คุณสมชายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับทั้งสองคนครับผม
แล้วก็เดี๋ ยวเชิญสายคุณพงศักดิ์คำนวณสิรินะครับรองกรรมการผู้จัดการสินเชื่อธนาคารอาคารสงเคราะห์เข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ
ท่านรองพงศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ถนอมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็ขอเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวพี่สมชายฟังก่อนนะ
ครับผม
โครงการบ้านล้านหลังที่รับจองไป นะครับเป็นเฟส2นี่ตอนนี้ ตัวเลขจองมากี่หมื่นกี่แสนรายแล้วครับท่านครับ
ตอนนี้นะครับลูกค้าที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของธอส.นะครับก็มี ยอดลงทะเบียนมาแล้ว 61,300 กว่ารายนะครับคิดเป็นวงเงินก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
73,000 กว่าล้านบาทนะครับ แล้วก็มีผู้ที่ยื่นกู้มาแล้วนะครับ
ครับ
2,700 กว่ารายเป็นเงิน 2,300 กว่าล้านบาทแล้วก็ได้มีการอนุมัติสินเชื่อไปแล้ว 2,000 กว่ารายนะครับเป็นเงิน 1,700 กว่าล้านบาทครับ
อืม
อนุมัติไปแล้วซึ่งกรอบต้องไม่เกินเท่าไหร่ท่านล้านเท่าไหร่1.2 ล้านแหละครับ
ใช่ครับวงเงินสูงสุดต่อหนึ่งท่านนะครับซื้อบ้านหนึ่งหลังก็ในราคาไม่เกิน 1,200,000 บาทครับ
ครับ 1,200,000 บาททีนี้
ค่ะ
เขาจะว่ามันมีวงเงินที่ครม.อนุมัติไปใช่ไหมครับเฟส2นี่สัก 20,000 ล้านเหรอครับท่านครับ
ได้เท่าไหร่คะ
เฟส 2นี่ครม.อนุมัติให้ใช้มาที่ 20,000 ล้านบาทครับ 20,000 ล้านบาทนี่ใช้ระยะเวลา
ค่ะ
ไปสิ้นสุดโครงการสิ้นปี 65 ครับ
665 อืม
สิ้นปี65 ทีนี้ลงทะเบียนมาตั้ง61,000แล้วครับท่านครับวงเงินไป73,000 ล้านแล้วที่เกินไปทำไงท่านถ้าเงินที่เกินไป
อันนี้ก็ เป็นการบ่งบอกถึงความต้องการของผู้ที่ยังต้องการที่อยู่อาศัยนะครับใน
ครับ
ระดับผู้มีรายได้น้อยรายได้ปานกลางนะครับที่ต้องการบ้านในราคาที่ประมาณ 1.2 ล้านนะครับ
อืม
ซึ่งยอดลงทะเบียนเหล่านี้นะครับก็อาจจะอยู่ในระหว่างการหาบ้านนะครับหรือว่า <coughs> รอบ้านที่จะสร้างเสร็จนะครับก็เลยยังไม่พร้อมที่จะยื่นกู้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดถึงเวลาที่วงเงินใกล้เต็มนะครับแล้วความต้องการ ยังสูงอยู่ขนาดนี้นะครับทางธนาคารก็ต้องมีแนวทางในการ เสนอต่อคณะกรรมการแล้วก็เสนอคณะ รัฐมนตรีนะครับเพื่อขอความเห็นชอบในการเพิ่มวงเงินในลำดับถัดไปครับ
อาจจะเป็นเฟสไหนท่านเป็นเฟส 3
อืม เฟสสามเฟสสี่ไปเรื่อย
ใช่ก็อาจจะเป็นเฟส 5เฟส 3ขยายออกไปครับ
อันนี้
ๆค่ะ
ก็ต้อง
กรณีนี้
ต้องการ
รัฐบาลต้องสนับสนุนอะไรเพิ่มเติมไหมครับดอกเบี้ยหรืออะไรยังไง
ก็มีรัฐบาลก็จะมาชดเชยอัตราดอกเบี้ยบางส่วนให้ธนาคารนะครับเพราะ
ค่ะ
ว่าโครงการบ้านล้านหลังเนี่ยเราให้ดอกเบี้ยต่ำมากนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องการมีบ้านแล้วก็ยังมีรายได้ไม่สูงนะครับก็เราให้อัตราดอกเบี้ยต่ำถึง5
อ๋อ ครับ
ปีนะฮะใน โทษฮะในระยะเวลา4 ปีแรกอัตราดอกเบี้ย
4ปีแรก ค่ะ
1.99 นะครับแล้วก็ ปีที่5 ถึง 7นะครับเป็น MRR -2 ครับ
อืม
ก็เป็นแรงจูงใจก็ดูว่าถ้าคนสนใจเยอะขนาดทีนี้ผมถามเป็นความรู้ครับท่านว่าบ้านล้านสองเนี่ยต้องเป็นบ้านใหม่บ้านเก่าบ้านประเภทไหนยังไงครับท่านครับไปซื้อที่ดินมาสร้างบ้านล้านสองได้ไหม
ครับ อ๋อ
อืม
ขอดูเงื่อนไขตรงนี้
ได้ครับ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 ก็คือได้ทั้งบ้านที่ปลูกสร้างนะฮะปลูกขายในโครงการจัดสรรนะครับ
ครับ
ทั้งบ้านมือสองนะครับแล้วก็บ้านที่เป็นทรัพย์สินรอการขายหรือ NPA นะครับที่อยู่กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ได้นะครับแล้วก็ ถ้าเรามีที่ดินอยู่แล้ว เราก็สามารถปลูกสร้างบ้านได้นะครับโดยที่มูลค่าบ้านที่จะปลูกเนี่ยก็อยู่ในวงเงิน
กู้เงินมาสร้างบ้านอืม
1,200,000 เช่นเดียวกันครับ
อ๋อได้หมดเลยแสดงว่าไม่เป็น
ค่ะ
ครับครับ
อะไรที่ไม่ได้ทางนั้นถามไหมครับท่านครับอะไรที่ไม่ได้ไหมท่าน
อันที่ไม่ได้ก็คือรีไฟแนนซ์จากสถาบันการเงินอื่นไม่ได้
อ๋อรีไฟแนนซ์ไม่ได้
อ่า แล้วก็บ้านเกินราคา 1.2 ล้านแล้วเรากู้แค่ 1.2 ล้านก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับถือว่า สิ่ง ไม่ได้ครับใช่ถ้าราคาซื้อขายเกิน1,200,000จะไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ถ้าเราซื้อขายในราคา
ค่ะ
ไม่เกิน1,200,000แต่ว่าราคาประเมินเนี่ยมันเกิน1,200,000อันนี้ได้นะครับเรายึดที่มูลค่าของราคาซื้อขายเป็นหลักครับ
ค่ะ
สมมติท่านครับถ้าอย่างนั้นผมจะซื้อบ้านต่อจากน้องเอ
ครับ
บ้านเอ2 ล้าน
ค่ะ
แต่ว่ามาทำสัญญาซื้อขายกับผมแค่1.2 ล้านเพื่อผมจะได้ไปใช้สิทธิ์โครงการนี้
ไปกู้เงินโครงการนี้อืม
อย่างนี้ได้ไหมท่าน
คือต้องถามว่า2 ล้านคือราคาตลาดที่ขายกันอยู่นะครับ
ครับ
ใช
แต่ถ้าเกิด
ครับ
่
คุณเอต้องการขายให้คุณถนอมเป็นราคาพิเศษ1.2 ล้านอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับครับ
ก็เราก็ยึดราคาซื้อขายที่ขายให้พี่ถนอมเป็นหลักครับ1.2 ล้านก็กู้ได้ครับ
อืม
อ๋อเอาดูสัญญาซื้อขายใช่ไหมครับ
ใช่
ต้องดูสัญญาซื้อขายแล้วก็ราคาที่จะไปจดทะเบียนที่กรมที่ดินด้วยนะครับจะต้องไม่เกิน1.2 ล้านครับ
ซึ่ง
800,000เอาไว้ค่อยจ่ายเองข้างนอก ที่เหลือ
มันพลิกแพลงไปไหมอย่างเงี้ยครับเพื่อจะให้เข้าได้สิทธิ์
โอ้ขี้โกงนะดู
รู้สึกว่ามันรู้สึกว่าไป
นี่ถามเผื่อเผื่อเอาไว้
800,000ได้ไปจ่ายนอกนะท่านนะจริงๆนะ 800,000จ่ายนอกนะอย่างเงี้ยท่านถ้าอย่างนี้ไม่ได้ถูกไหมท่านครับถ้าอย่างนี้ไม่ได้
ถามเผื่อเผื่อเอาไว้ เจตนารมณ์คือไม่ได้หรอกอย่างนี้นะคะใช่ไหมคะ
ครับ เจตนาเราต้องการกระจายวงเงินให้ทั่วถึงกับผู้มี
มีรายได้น้อย
ผู้ที่ต้องการรายได้ผู้มีรายได้น้อยแล้วก็ต้องการมีบ้านในระดับราคาที่พอสมควรเนี่ยครับ
อ่า ค่ะ
ไม่รู้แล้วถ้างั้นผมก็สนับสนุนท่านพงศักดิ์ว่าท่านครับรีบทำเสนอครม.ขอเติมเลยครับมีมาตั้ง
ขอเติมเฟสสามเลย
เฟส3เลยเพราะดูความสนใจตรงนี้แล้วก็มันกระตุ้นได้เยอะนะทั้งแรงงานการก่อสร้าง
ครับ ครับครับ อ่าอ่า ใช่
วัสดุอุปกรณ์อะไรเงี้ยใช่ไหมครับท่านครับ
อืม
ความมั่นคงของชาวบ้าน
ถ้า ยอดยื่นกู้อะไรต่างๆยังต่อเนื่องแล้วก็เดินหน้าไปเรื่อยๆก็ถึงจุดหนึ่งก็ต้องมีการขยายนะครับตอนนี้
อ่าไม่แน่ล่ะค่ะ
ครับ
ก็อยู่ในระดับประมาณเดือนละ1,000 ล้านนะครับที่มีการอนุมัติแล้วก็ทางนิติกรรมนะครับ
อ่า ค่ะไม่แน่ช่วงนี้เห็นคนหาซื้อบ้านชั้นเดียวกันเยอะมันอยู่ในงบประมาณ 1.2 ล้านพอดีเลย
ครับ
อ่าพี่สมชาย
นะคะ
ครับผม
ทีนี้ถึงคิวพี่แล้วพี่มีปัญหายังไงนี่พี่ไปลงทะเบียนกับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วใช่ไหม
ลงแล้วครับผม
เราได้สิทธิ์ไหมตอนนี้ได้สิทธิ์ผ่านสิทธิ์แล้วยัง
ได้สิทธิ์ผ่านครับส่งไปแล้ว3 อาทิตย์ครับผม
ส่งไปแล้วหมายความว่า
ส่งเอกสารส่งอะไรนะครับ
อ๋อคือเขาอนุมัติแล้วว่าเราได้สิทธิ์เราก็เลยส่งเอกสารเขาเรียกเอกสารแล้วใช่ไหมพอเรียกเอกสารแล้วปั๊บเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ ทางเจ้าของบ้านเขาขายบ้านสองหลังนะครับผม
ครับ
ทีนี้ผมก็ส่งให้ธนาคาร แจ้งมาว่า บ้านที่ผมจะซื้อผิดระเบียบครับผม
ผิดยังไงครับ
เพราะว่าบ้าน ติดกันก็จริงแต่ยังไม่ได้ทุบถึงกันนะครับ
อืม
ผมก็ไปไม่ถูกเลยทีนี้ครับผม
ทีนี้ราคามันเท่าไหร่ล่ะราคา
1.2 ล้าน
สองหลังอะค่ะ
ครับผม
หลังละ600,000
ครับ
อืม
แต่ว่ามันเป็นบ้านสองหลังใช่ไหม
มันไปกลายเป็นบ้านสองหลัง
ครับครับผมสองหลังติดกันครับผม
อยู่ในพื้นที่เดียวกันไหมอะ
แล้วทำไมเราไม่ซื้อหลังเดียวหรือว่ามันต้องซื้อสองหลังหรือยังไง
เจ้าของเขาขายคู่ครับผม
อ๋อ
เจ้าของขายคู่แต่ราคานี้มันกลายเป็นบ้านสองหลังใช่ไหมแต่
เจ้าของเขาขายคู่
มันอยู่ในพื้นที่
ว่ากรอบวงเงิน 1.2
ใช่ครับ
มันอยู่ในพื้นที่เดียวกันหรือมันอยู่ในกำแพงเดียวกันเหรอคะ
ล้าน ทีนี้
ครับผม อยู่ติดกันเลยครับ
อืมเป็นบ้านสองหลัง
แต่ทางธนาคารบอกว่าผิดระเบียบต้องเจาะถึงกันอย่างเงี้ยครับผม ทีนี้ยังไม่ได้เป็นชื่อของผมผมไปเจาะก็ <laughs> ผมจะเจาะยังไงครับไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ ที่มันจำเป็นมันต้องเจาะไหมต้องทำอย่างนั้นไหมถ้าเราเอาตีกรอบที่วงเงิน1.2 ล้านท่านพงศักดิ์ครับกรณีดังกล่าวนี้จะวินิจฉัยยังไงดีครับท่านครับ
ครับ <coughs> คือในกรณีที่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับหรือว่าเป็น อาคารชุดนะครับถ้า เราอนุโลมให้ซื้อสองหลังติดกันได้นะครับก็คือเป็นลักษณะเชื่อมติดกันนะครับ เจตนาของเราก็คือ เราต้องการให้ หมายถึงว่าสิ่งที่ซื้อติดกันเนี่ยเพื่ออยู่รวมกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับไม่ใช่เป็นการซื้อเพื่อการลงทุนนะครับ
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารถึงได้กำหนดเงื่อนไขไว้ว่าถ้าเป็นการซื้ออาคารติดกันไม่ว่าจะเป็นบ้านแฝดคอนโดหรือทาวน์เฮาส์เนี่ยครับจะต้องมีการเชื่อมผนังทะลุติดกันนะครับ
อืม
ทีนี้การที่จะทำผนังเชื่อมทะลุติดกันเนี่ยโดยปกติเนี่ยนะครับถ้าซื้อจากโครงการใหม่เนี่ยมันสามารถทำได้ก่อนที่จะ
ครับ
มายื่นกู้ถูกไหมครับเพราะว่าเราก็บอกให้เจ้าของโครงการเขาดำเนินการในระหว่างการก่อสร้างนะครับว่าให้เขาเปิดผนังเชื่อมถึงกันนะครับ
ครับ
แต่กรณีของคุณลูกค้าเนี่ยนะครับเข้าใจว่าเป็นการซื้อบ้านมือสองนะครับพอซื้อบ้านมือสองปุ๊บเนี่ยนะครับ คนเดิมเขาก็คงยังไม่ยอมให้ทำนะครับเพราะว่า กรรมสิทธิ์ยังเป็นของเขาอยู่นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดทางคุณลูกค้าต้องการที่จะซื้อเพื่ออยู่อาศัยจริงนะครับแล้วก็ สามารถเปิดผนังทะลุถึงกันได้นะครับ อันเนี้ย คงต้องขอผ่อนผันเป็นกรณีพิเศษนะครับก็คือยื่นกู้ไปก่อนให้ได้รับอนุมัติก่อนนะครับแล้วพอโอนกรรมสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ท่านจะต้องดำเนินการนะครับทุบผนังนะครับเชื่อมให้บ้านสองหลังเนี่ยครับเชื่อมติดกันนะครับแล้วก็ให้ธนาคารไปตรวจนะครับอาจจะให้เวลาระยะเวลาสัก60วัน90วันอะไรเงี้ยนะครับขอให้ธนาคารไปตรวจเพื่อให้ลักษณะหลักประกันเนี่ยนะครับเข้าเงื่อนไขของโครงการบ้านล้านหลังนะครับแต่ถ้าท่านไม่ทำตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะครับท่านต้องยินยอมให้ธนาคารเนี่ยปรับพ้นออกจากโครงการบ้านล้านหลังนะครับแล้วก็มาใช้อัตราดอกเบี้ยในอัตราอื่นๆนะครับตามโบราณของธนาคารครับ
ครับ ครับ อืม อันนี้จะได้ไม่
อันนี้ก็เป็น ทางออกนะเป็นทางออกที่จะต้องเสนอผ่อนผันให้เป็นกรณีพิเศษไปสำห
ครับ อืม
รับท่านที่ต้องการซื้อบ้านติดกันแต่ว่าไม่สามารถเชื่อมทะลุติดกันนะครับก่อนที่ยื่นกู้ได้นะครับ
ต้องเป็นความสุจริตใจด้วยใช่ไหมครับว่าไม่ต้อง
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่อาศัยโครงการที่รัฐช่วยเหลือเรื่องดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ไปทำการเก็ง
ใช่
พาณิชย์การค้า
กำไร อ่า
ไปปล่อยเช่าไปเก็งกำไรขาย
ไปปล่อยเช่า
อันเราไม่สนับสนุนนะครับครับ
อืม พี่สมชาย
อืม
ครับผม
โอเคไหมที่ท่านรองว่าเนี่ย
โอเคครับ
ทำตามเงื่อนไข
ถ้
ครับ
นี้นะ
าได้เป็นชื่อของผมก็คงจะต้องทำอย่างนั้นนะครับผม
ได้
อื
ค่ะ
คุณสมชายไปติดต่อสาขาเลยนะครับบอกว่าจะขอผ่อนผันนะครับให้โอนกรรมสิทธิ์ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากโอนกรรมสิทธิ์นะฮะจะดำเนินการอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็ให้สาขาเนี่ยเขาไป
ม
ตรวจได้ภายใน90วันหรือ60วันนะครับก็แล้วแต่ว่าคุณสมชายจะเสร็จได้ในกี่วันนะครับ
ครับ
ครับ
พี่สมชายเดี๋
แล้ว ผม ครับ
ยวคุณสมชายเบอร์โทรศัพท์อะไรเดี๋ยวผมฝากเบอร์ท่านรองไว้หน่อยเบอร์อะไรครับเบอร์โทร
089
ครับ
523
ครับ
2768ครับผม
2768เบอร์คุณสมชายนะแล้วก็ท่านรองแนะนำให้ไปติดต่อสาขาที่ไหนนะอยู่สาขาไหน
พุทธมณฑลสาย 4ครับผม
พุทธมณฑลสายสี่นะฝากท่านรอง
ครับ
ครับ
ด้วยนะท่านนะเรื่องนี้นะถ้าตามเงื่อนไขที่ท่านว่านี้นะท่านนะ
ครับครับ ไปที่สาขา
แ
อืม
เดิมที่ติดต่อไว้ได้เลยครับครับ
ครับผม
ล้วถ้าผมไปผมจะบอกเขายังไงครับเขาถึงจะเชื่อครับผม
ก็บอกอย่างที่ผมได้แจ้งให้ทราบเนี่ยครับบอกว่าขอผ่อน
อ่า
เขาผ่อนผัน
ผันโอนกรรมสิทธิ์ก่อนนะครับต้องการซื้อสองหลังติดกันนะครับ
ครับ
แล้วก็จะทำการทุบผนังให้เชื่อมถึงติดกันเนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำสัญญาจดจำนองแล้วเนี่ยนะครับภายใน60วันหรือ90วันก็แล้วแต่ที่ท่านจะสะดวกนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
พี่สมชายอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมฝากท่านรองพงศักดิ์ไว้นะครับแจ้งทางผู้จัดการสาขาให้หน่อยแล้วกันว่าคุณสมชายจะไปยื่นในกรณีดังกล่าวนี้นะท่านนะ
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าต้องอยู่ในเงื่อนไขและคุณปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ว่านะจะได้ไม่เป็นการเอาเปรียบคนอื่นเขาด้วยนะพี่นะ
ครับผม ครับ
เอาละผ่านของคุณผ่านแล้วนะครับได้สิทธิ์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวท่านรองจะประสานทางเขตทางสาขาพุทธมณฑลสายสี่ให้นะครับให้คุณไปยื่นตามวันเวลานะครับ
ทางสาขาธอส ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก่อนครับพี่ แล้วผมจะรู้ได้ไงหรือให้ทางธนาคารโทรมาหาใช่ไหมครับ
คุณไปก่อนเถอะครับ
ไปติดต่อได้เลยครับ
คุณไปติดต่อเลยครับท่านจะประสานไว้ให้ครับคุณไม่ต้องถามแล้วเรื่องนี้นะ
ครับ ไปพบผู้จัดการสาขาก็ได้ครับ
ไปพบผู้จัดการสาขาเดี๋ยวท่านพงศักดิ์ท่านจะแจ้งไว้ให้นะว่าคุณจะไปยื่นตามโดยใช้สิทธิ์ด้วยวิธีการนี้นะ
อืม
ครับผม
โอเคสวัสดีครับคุณสมชาย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับ ท่านรองมีครับโครงการนี้เผื่อใครที่เขายื่นไว้แล้วว่าเอ๊ยยังไม่ได้รับการติดต่อจากธนาคารนี่เขาจะต้องรอไปยังไงแล้วเขารู้ไหมว่าเขาจะได้สิทธิ์ยังไงครับท่านครับที่ยื่นมาตั้ง
สวัสดีครับ
61,300 เนี่ยครับท่าน
อ๋อจริงๆแล้วที่ยื่นมาแล้วเนี่ย ท่านเหล่านี้คือยังไม่มีเอกสาร นะฮะหรือว่ายังไม่มีหลักประกันพร้อมจะมายื่นกู้เงินนะครับ
ครับครับ
แต่ ถ้าเกิดมีเอกสารแล้วก็ มีบ้านที่พร้อมที่จะซื้อนะฮะมีการทำสัญญาซื้อขายอะไรแล้วเนี่ยครับเขาก็สามารถมาติดต่อได้ทันทีครับ
อืม
ติดต่อแล้วก็จะใช้เวลาการอนุมัติอยู่ในช่วงเวลา5วันครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านนอกจากโครงการนี้น้ำท่วมนี่ธอสเราช่วยอะไรชาวบ้านบ้างไหมครับท่านครับ ที่ลูกหนี้ลูกค้า
อ๋อช่วยฮะตอนนี้ก็มีกู้เพิ่มนะฮะมีทั้งกู้เพิ่มแล้วก็มีทั้งลดอัตราดอกเบี้ยนะครับสำหรับท่านที่ประสบเรื่อง ที่ผลกระทบเรื่องหลักประกันนะฮะทำให้หลักประกันได้รับความเสียหายอันนี้ก็สามารถมากู้เพิ่มต่อเติมซ่อมปรับปรุงซ่อมแซมนะครับซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่
ครับ
นะครับหรือว่า
อื ม
ขอลดอัตราดอกเบี้ยลงในของไอ้ตัวที่เป็นหนี้เดิมนะครับได้เหมือนกันครับครับ
อ๋ออันนี้เป็นมาตรการของธนาคารหรือรัฐบาลผ่านมาทางธนาคารครับ
เป็นของธนาคารนะเป็นของธนาคารออกให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ประสบภัยนะครับก็จะมีอย่างลูกนี้ตลอด
หนึ่งก็คือ หนึ่งคือกู้เพิ่มเพื่อที่จะปรับปรุงบ้านซ่อมแซมบ้านนะครับสองถ้า
อืมปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน
ใช่
ไม่กู้เพิ่มก็
ขอลดหนี้
มาแจ้งใช้สิทธิ์ลดดอกเบี้ย
ลดดอกเบี้ย
ใช่ไหมท่านนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับครับผม
ได้กี่เดือนนะท่านได้กี่เดือน ได้เท่าไหร่ได้กี่เดือน
ตัวนี้ ตอนนี้เราให้สูงสุดไว้4 เดือนฮะตัวที่ลดดอกเบี้ยครับ
อ่า
ลดดอกเบี้ยลงครับครับครับก็เป็นการ
ครับ ท่านตอบคำถามผม
แบ่งเบาภาระลงครับ
ครับ นี่ที่ธอสช่วยพี่น้องประชาชนลูกค้านะเอาว่าลูกค้าที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ท่านช่วยตอบคำถามผมทีผมก็สงสัยมาเพราะมีคุณผู้ชมถามมาว่า
ครับ
เขานี่แหละเขาผ่อนบ้านอยู่กับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับแล้วก็ทำประกันอัคคีภัยไว้ด้วยแต่ว่าในกรมธรรม์ระบุว่าผู้รับผลประโยชน์จากกรมธรรม์นี้คือธนาคารเขาก็เลยสงสัยว่าอ้าว ผมเป็นคนส่งเบี้ยเองและถ้าเกิดไฟไหม้บ้านผมนะครับแล้วคนที่รับประโยชน์ก็คือธนาคารนะครับแล้วผมจะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมบ้านที่ไฟไหม้
อืม
ท่านอธิบายตรงนี้หน่อยครับท่านครับ
ก็คือจริงๆแล้วตัวที่ธนาคารรับเนี่ยนะธนาคารก็เอาไปซ่อมบ้านให้ท่านนะครับ ก็
อืม
ครับ
คือไปเคลมกับบริษัทประกันนะครับเพื่อให้ได้สินไหมออกมาจ่ายทดแทนในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านของท่านครับ
ครับ ฮะ โอ้ คือต้องเอามาซ่อมบ้านให้กับ
แล้ว
ลูกหนี้
ใช่ใช่ฮะไม่ว่าจะ
ไม่ใช่ว่าเป็นเงินไม่ใช่ว่าเป็นเงินที่เป็นรายได้ของธนาคารไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋
คือธนาคาร
แล้วลูกหนี้ก็
อ
รับผลประโยชน์เพื่อมาซ่อมแซมปรับปรุงหลักประกันให้เหมือนเดิมครับ
ค่ะ อ๋อ
อืม
อ๋อโดยที่ลูกหนี้ไม่จำเป็นต้องไปกู้อะไรเพิ่มจากธนาคารอีกแล้ว
ถูกต้องครับครับ
เงินตรงนั้นที่รับสินไหมมาก็เอามาซ่อมแซมให้กับลูกหนี้ได้เลย
ใช่ครับครับ
อืมค่ะ
โอ้สงสัยลูกค้าไม่ได้อ่านกรมธรรม์
อืมเป็นเราเราก็ไม่ได้อ่านนะรายละเอียดเยอะมากจริง
<laughs> อยู่ในกรมธรรม์ไหมท่านเรื่องนี้มันอยู่ในกรมธรรม์ไหมท่าน อืมถ้าน้ำท่วมมีประกันไหมท่านน้ำท่วมมีไหมท่าน
น้ำท่วมตัวนี้จะมี ชดเชยค่าเสียหายนะฮะชดเชยค่าเสียหายได้ครับครับ
ครับ อ่า
น่าจะในวงเงินประมาณ 2-3 หมื่นนะครับที่ว่าชดเชยได้นะครับในความเสียหายครับครับ
ๆค่ะ
ครับผมเอาละครับก็ชัดเจนนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือท่านรองมีนโยบายอะไรที่เกี่ยวกับชาวบ้านของธนาคารอาคารสงเคราะห์ NBT ยินดีนะครับท่านครับ
ครับครับผมยินดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านพงศักดิ์ค่ะ
ครับครับ